ฮันเจมาเซแปลว่าอะไรไม่รู้นะ เพราะวันนี้เราจะมากินขนมเจแดมขนมญี่ปุ่นดูสิฮะ โอ้โห วันนี้ซื้อมาหลายชิ้นเลย แต่จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็จะมีชิ้นนี้นะ เป็นข้าวอบกรอบรสโชยุ แล้วก็วาซาบิ บิสกิตแท่งสอดไส้ถั่วแดง เป็นธัญพืชอบกรอบนะ ชาเขียวมัทฉะ แล้วก็มีชะดาม สาหร่ายรสเค็มรสหวาน เป็นข้าวอบกรอบนะฮะ รวม 3รสเลย ยังมีอีกนั่นก็คือชะแดม มันตาเดียวกันนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือบิสกิตสอดไส้ถั่วแดง แล้วก็อันนี้ก็คือบิสกิตสอดไส้ถั่วแดงอ้าว เหมือนซื้อมาซ้ำ อันนี้ก็สอดไส้ถั่วแดงเหมือนกันนะ แต่อันนี้มันเป็นแบบแท่ง นี่อ๋อ รูปลักษณ์มันไม่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติมันจะเหมือนกันไหม และชิ้นสุดท้ายของขนมญี่ปุ่น นี่เลยคาระริอันเทนทซียูอาจี ออกสำเนียงเนาะ <laughs> เป็นข้าวอบกรอบรสซุปปลาแล้วก็สาหร่ายไม่เพียงเท่านี้ เพราะว่ายังมีของแถมที่ทางร้านเนี่ยจัดมาให้ด้วย นั่นก็คือ <laughs> ชะแดมอันนี้ที่เรากินไปทุกคนได้เป็นห่อใหญ่มาเลยนะ ที่เป็นเหมือนกับชานมไข่มุกอะ่ะเอ้ยมีใครได้ดูคลิปก่อนหน้าหรือเปล่า แล้วก็มีอันนี้ด้วยที่เป็นของแถมมานะ เนื่องจากเราซื้อหลายอย่าง คลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ แต่เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านเอาไว้ให้สั่งผ่านออนไลน์ ที่ขึ้นชื่อร้านเพราะว่าของแถม <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมากินของแถมท้ายคลิป และขนมญี่ปุ่นอย่างแรกที่เราจะมากินคือไอ้3ตัวนี้เลยนะทุกคน เพราะว่ามันคือบิสกิตสอดไส้ถั่วแดงทั้งหมดเลย แต่ว่ามันไม่เหมือนกันตรงรูปลักษณ์หรือเปล่าหรือว่ารสชาติด้วย เดี๋ยวมาดูกัน ขอเริ่มต้นที่ห่อเล็กนี้ก่อนนี่มินิชิรุโกะแซนบิสกิตบิสกิตสอดไส้ถั่วแดงตรามัตสึนากะก็ไม่ต้องไปเอาสำเนียงผมนะ <laughs> มาดูเลย โอ้ ชะแดมเป็นแบบนี้นะทุกคนเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เราลองชิมเลยนะเหมือนขนมปี๊บบ้านเราหรือเปล่า ไม่เหมือนนะ รสชาติดี ทุกคน อร่อย ลองดูน่าจะมีไส้ถั่วแดงอยู่ข้างในนี้นิดๆนะไม่เยอะนะทุกคนกำลังดีนะผมว่ามันเข้ากันแล้วก็ ขนมคือมันกรุบมากกรุบกรอบลองดูอันนี้ อันเนี้ยรูปลักษณ์ไม่เหมือนแน่นอนเพราะเป็นแบบแท่งใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ย กลัวว่ามันจะเหมือนกันเหลือเกินแต่ว่ามันเป็นแบบบรรจุมาให้แบบนี้อีกทีหนึ่งนะอุ้ยชื่อไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้เป็นมินิชิรุโกะแซนบิสกิตส่วนอันนี้สตาร์ชิรุโกะแซนบิสกิตไม่เหมือนกันแค่ชื่อหรือเปล่าเดี๋ยวดูอ่ะเรามาดูกัน จะได้ คล้ายๆแบบเมื่อกี้เลยแต่ดูเหมือนจะใหญ่กว่านะเพราะว่าอันนี้มินิอันนี้สตาร์อ่ะ เดี๋ยวเอามาเทียบกันเลยนะอันนี้มินินะอันนี้สตาร์ขนาดไม่เท่ากันแน่นอนแต่ว่ารูปลักษณ์นั้น เหมือนกัน อันนี้เห็นไส้เลย ไส้ก็คงจะเยอะกว่า อะไรก็เห็นเหมือนกัน บอกเลยว่ารสชาติเหมือนกัน แต่ว่าความกรุบกรอบนั้นผมให้มินิ มันเป็นแผ่นแบบไม่ใหญ่มากไง เพราะฉะนั้นเวลาเรากัดไป แก่แล้วไงฟันไม่ดีก็จะแบบชอบแบบมินิมากกว่า เพราะว่ารสชาติมันเหมือนกัน ส่วนแบบใหญ่ มันก็กรอบนะ แต่ว่ามันจะต้องใช้แรงกัดนิดนึง อันนี้ราคา 48 บาท ส่วนอันใหญ่นะครับ ราคา 60 บาท มีหลายอัน ไม่ได้มีแค่นี้เนาะ มีหลายอันเด้อ มาถึงอันนี้กันบ้าง มันชื่อว่าชิรุโกะ Sand Stick Biscuit ชื่อมันแปลกขึ้นมานิดนึง แต่ภาษาไทยก็เขียนว่าบิสกิตแท่งสอดไส้ถั่วแดง ก็อาจจะเหมือนกันนะรสชาติ แต่ที่แน่ๆคือแช่ โอ้โหมาแล้ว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 ทุกคนลองดู โอ้โห หล่นเลยนะฮะ หักเลยไหนๆก็หักแล้วก็ดูว่าผมคิดว่าไส้มันก็เหมือนกับอันเมื่อกี้เลยนะ เหมือนกัน แต่ว่ารูปลักษณ์มันไม่เหมือนกันไงทุกคน อันนี้เป็นแบบแท่ง และแบบแท่งมาได้ยังไง นี่ไงแบบแท่งมาทำแบบนี้ได้ไงทุกคน หมาถึงกับเห่าเลย รสชาติที่กินมา มันอร่อยนะทุกคน แต่ก็ยังแยกไม่ออกอยู่ดีว่ามันคือขนมไทยหรือว่ามันคือขนมญี่ปุ่น ก็ไม่ได้ชำนาญขนาดนั้น ก็รู้สึกว่ามันเป็นขนมที่อร่อยดี เอาเป็นว่าถ้าเกิดไม่รู้มาก่อนว่าเป็นขนมญี่ปุ่น ก็อาจจะไม่รู้ว่าคือขนมญี่ปุ่นก็ได้ เพราะว่ามีความเป็นรสชาติที่คนไทยก็กินได้แล้วก็อร่อยด้วย ของชิ้นต่อไปชะแดมมันต้องเป็นแบบนี้แล้วแหละ ธัญพืชอบกรอบรสชาเขียวมัทฉะนะ ยี่ห้อนิชชินมัทฉะน่าจะคุ้นนะ เพราะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ยี่ห้อเดียวกันนะจ๊ะ และเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรเด้อ อันนี้ราคา 50 บาท โอ้ยผมลืมบอกอันเมื่อกี้แบบแท่งน่ะราคา 55 บาทนะทุกคนเมื่อกี้ อันนี้ราคา 50 มาแกะเลย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนลองดูนะ ว้าวว้าวว้าวเป็นแบบนี้ เห็นไหม มันคือธัญพืชอ่ะ ผมจะลองกินเลยนะ อะไรอ่ะ เดี๋ยว ที่เป็นสีเขียว มันคือมัทฉะแน่นอนเว้ย มันคือรสชาติของมัทฉะเลย แต่อันเนี้ยมันคืออะไร มันกินเข้าไปแล้วคือมันเปรี้ยวอ่ะ มันคืออะไร สตรอเบอรี่แห้ง ออกรสชาติเปรี้ยวมาก แล้วพอมันกินรวมกับมัทฉะ มันรู้สึกแตกต่าง มันดูน่าสนใจดีนะ ก็กินเพลินๆได้ อันนี้ และอันต่อมาชะแดคาคิทาเนะวาซาบิโชยุ เป็นข้าวอบกรอบรสโชยุนะฮะ แล้วก็วาซาบิด้วย ตราอาเบโกะ อาเบโกะ น่าจะประมาณนี้นะ วาซาบิแล้ว มันจะจี๊ดจ๊าดแค่ไหนนะสำหรับวาซาบิ อันนี้กินแอบน่ากลัวว่ะทุกคน มันเป็นแบบนี้ แบบนี้ทั้งถุงเลย ลองดูนะ เป็นเมล็ดเล็กๆ รสโชยุและวาซาบินะ เดี๋ยว ดูเลย นะ จี๊ดเลย โอเคเราจะมาอธิบายกันดูเฉพาะแค่ภายนอกมันคือข้าวอบกรอบ อันนี้วาซาบิ ทุกคนรู้ใช่ป่ะว่าวาซาบิอ่ะเวลากินเข้าไปอ่ะมันจะแบบขึ้นจมูกอ่ะมันจะขึ้นจมูกอ่ะนั่นแหละแบบนั้นเลยแบบนี้เลยจริงๆมันอยู่ในรูปแบบขนมแล้วกินแล้วรู้สึกแบบนั้นแต่คำแรกที่ผมกินอ่ะมันไม่ใช่วาซาบิมันคือโชยุซึ่งเค็ม มากและประเด็นคือตอนเมื่อกี้ที่เทรวมกันมันมีทั้งสองอย่างเข้ามาก็คือโชยุและวาซาบิเราก็อยากจะรู้เนาะว่าถ้ากินรวมกันมันจะเป็นยังไงก็กินทีละอันรู้สึกแปลกใหม่แต่กินทีละอันเพราะว่าเวลาเจอวาซาบิมันจะได้แบบ พอดีพอดี <laughs> เมื่อกี้น่าจะโดนไปหลายอันอยู่ก็ราคา65 บาทใครอยากลองความจี๊ดๆก็มาที่อันนี้นะออกรสชาติเค็มแล้วก็รสชาติวาซาบิเลยและอันต่อมาเหลืออีกแค่2อันเท่านั้น ยังไม่รวมของแถมนะเดี๋ยวมีของแถมด้วยกลับหัวนะอันนี้คือเอาภาษาไทยก่อนเป็นข้าวอบกรอบเหมือนกันนะจะมีรสสาหร่ายรสเค็มแล้วก็รสหวานแล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าวอบกรอบเป็นซุปปลาแล้วก็สาหร่ายเดี๋ยวกินอันนี้ก่อนนะอิโซเมกุริอิโซเมกุริน่าจะออกสำเนียงแบบนี้แหละโอ้ระดับนี้แหละ <laughs> แกะเลยอันนี้ราคา105 บาทนะบอกราคาไว้เลย โอ้มันมีหลายอันนะทุกคนลองดูนี่ ว้าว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 มีหลายอันโอ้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 หล่นหล่นมีหลายอันแล้วเขาบอกว่ามันมีทั้งหมด3รสชาติก็คือรสสาหร่ายรสเค็มแล้วก็รสหวานนะอันนี้เป็นตาซันโกะมี3อันที่แปลกๆก็คืออันนี้นี่เดี๋ยวเราจะมากินเลยทีละอันแน่นอนว่าอันนี้มันคือสาหร่ายแต่อันนี้ไม่รู้ว่าไหนคือรสเค็มแล้วก็รสหวานเดี๋ยวมาดูทีละอันดูอันนี้ก่อน ว้าวเป็นแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหมผมจะกินเลยนะ รสเค็มอย่างที่คิดอันนี้ก็น่าจะเป็นรสหวานนะ พอดูจากอันนี้มันมีเหมือนเกล็ดน้ำตาลเห็นไหม รสหวานรสหวานอร่อย รสหวานอร่อยรสสาหร่าย นี่ก็จะมีสาหร่ายแปะไว้ข้างหน้าเลย รสสาหร่ายคือไอ้ตรงที่เป็นสาหร่ายก็สาหร่ายจริงๆนั่นแหละส่วนไอ้ตรงข้างหลังฮะมันคือรสเค็มเว้ยแล้วรู้สึกเค็มกว่าไอ้รสเค็มที่กินอีกเพราะฉะนั้นชอบรสหวานมาดูขนมชิ้นสุดท้ายที่เป็นขนมญี่ปุ่นกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือ คราริอันเทนจซียูจีภาษาไทยแล้วกัน ข้าวอบกรอบรสซุปปลา แล้วก็สาหร่ายตาซันโกะยังนะ คลิปนี้ยังมีอันนี้อีกนะ อย่าลืมนะ เนี่ยแกะเลย เอ้ย อันนี้ราคา 105 บาทเหมือนกัน ซึ่งจำนวนของมันก็คือ ชาดาดาโอ้หลายอันนะทุกคน โอ้โอ้โอ้โอเค หลายอันได้หลายอัน 10 อัน ก็ตกอันละ 10 บาทนิดๆ ว้าว เป็นแผ่นแบบนี้เด้อทุกคนโอ้กินเหมือนกับซุปปลาแล้วก็สาหร่ายจริงๆเลยลองเลยนะ รสชาติมันออกเค็มนิดๆ เค็มไม่เยอะนะทุกคน มีความรู้สึกว่ามันมีสาหร่ายนิดเดียวก็งงๆรสชาติมัน แต่มันก็รู้สึกว่าเค็มอะแต่มันไม่ได้เค็มเยอะเท่ากับอันก่อนหน้านะ พักขนมญี่ปุ่นเรามาดูนี่กันดีกว่า แล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้เป็นของแถมนะ เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านให้อีกทีหนึ่งก็ไปค้นหาเอานะ ซื้อมาจาก Lazada ไม่แน่ใจว่าใน Shopee มีชื่อร้านนี้อยู่ไหมนะ ก็ลองไปค้นหากันดูเอาเอง My Chewy Milk Candy Milk Tea Flavor อันนี้เคยกินแล้ว แต่ก็จะกินอีกไง <laughs> คุณพระนี่คือของแถมเหรอเนี่ยดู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 โอ้เยอะมากได้มาหลายอันมากโอ้ ก็อันนี้เป็นขนมจากประเทศจีน ผลิตจากสาธารณรัฐประชาชนจีนเอาไว้เดี๋ยวเราไปหาขนมของประเทศจีนแล้วมากินกันบ้าง แต่ว่าอันเนี้ยกินอันนี้ก่อนเลย แวะมาจีนนิดนึงไงก่อนจะกลับไทยก็แวะมาจีนก่อน ก็เหมือนอันที่เราเคยรีวิวไป ลืมให้ดูเม็ดเลยกินอย่างเดียว <laughs> ง่ายเนี่ยเป็นเม็ดกลมๆเป็นลูกอมชานมและอีกอันนึงอันนี้ยังไม่เคยกินนะ ลูกอมเป็นเคี้ยวหนึบกลิ่นข้าวโพดนะครับ ตราห้าวหลีหยวน ก็น่าจะประเทศจีนเหมือนกันนะอันนี้ แกะเลยนะ ว้าว คล้ายๆกันเลยเม็ดมัน แต่อันนี้ก็คงจะเป็นแบบรสข้าวโพดอะไรอย่างงี้นะ มันจะข้าวโพดสักแค่ไหน ข้าวโพดจะเป็นข้าวโพดแบบนิดๆอะไม่ได้แบบข้าวโพดจ๋าขนาดนั้น ซึ่งอันเนี้ยมันรู้สึกว่าเป็นรสชาตินมจ๋าๆไงแต่อันเนี้ยเหมือนเป็นแค่แบบกลิ่นข้าวโพดเหมือนกำลังแบบอยู่ในทุ่งข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> และนี่คือเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
Sometimes I wish I never met you ใจมันเจ็บเกินจะทน but hands on you. Maybe I want to say my I feel. Break it down, down, break it down, down.